สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ยายปังก็จะพามาบำรุงต้นพริกนะคะทำให้ติดดอกติดผลแบบนี้นะคะ พืชผักใบเขียวงามค่ะ
ป้องกันใบหยิกใบงอโรคเชื้อรา ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลง
ไม่ว่าจะเป็นมะเขือเหมือนกันนะคะ ติดดอกผลดกแบบนี้เลยค่ะ เราก็จะไปดูวิธีทำพร้อมๆกันเลย สิ่งที่เราต้องเตรียมนะคะ ก็จะมีน้ำซาวข้าว1 ลิตรค่ะ ยาพารานะคะ1 เม็ดแล้วก็จะมีผงชูรสนะคะ มีเครื่องดื่มชูกำลังค่ะ เราก็จะมาทำกันเลย ก่อนอื่นนะคะ เอายาพาราเนี่ยค่ะ ทุบก่อนเนาะทุบให้บดให้ละเอียดอะค่ะ จะใช้อะไรทุบก็ได้จะให้เขาละลายเร็วเนาะเราไม่ต้องรอ นาน นี่นะคะ ทุบแบบนี้ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะยายปังก็จะเอาใส่3 ฝา
เครื่องดื่มชูกำลังของเราก็มีวิตามินบีมากมายเลย มีกลูโคสเนาะ
ปังก็จะใช้ผงชูรสนะคะโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ เร่งการติดดอกติดผล กระตุ้นการติดดอกติดผลนะ ใส่1 ช้อนโต๊ะ เราก็คนนะคะส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันให้ดีเลยค่ะ ละลายดีแล้วนะคะยายปังก็เตรียมน้ำไว้ นะคะ5 ลิตร ผสมอีกครั้งนะคะ เราก็จะไปรดกับพืชผักของเราได้เลยค่ะ ที่ยายปันใช้บำรุงเอาไว้นะคะ พริกเนี่ยค่ะติดดอกดกมากเลย เห็นไหมคะ ติดดอกดกมากเลยค่ะยายปังก็ใช้รดไป2 ครั้งแล้วนะคะครั้งนี้ครั้งที่3นะคะยายปังก็จะใช้รดแบบนี้เลย นะคะรดให้ชุ่มเลย นี่นะคะยายปังก็เอาใส่อย่างนี้เลย นะคะใช้รดได้เลย ยายปังก็จะใช้รดนะคะอาทิตย์ละ1 ครั้ง ติดดอกดกมากเลย มะเขือนะคะ ของใครเนาะที่ปลูกเอาไว้เนี่ยค่ะ ไม่ติดดอกไม่ติดผลนะคะ ใช้รดได้เลยค่ะ เห็นนะคะมะเขือของยายปานกำลังออกดอกเลย ส่วนกระถางนี้นะคะ ออกดอกแล้ว นี่ค่ะ ใช้รดได้เลย
เราจะใช้ฉีดพ่นก็ได้ป้องกันเชื้อราใบหยิกใบงอ พริกมะเขือ
ขั้วเหนียวนะคะ ดอกไม่ร่วงค่ะ ติดลูกแล้วนะคะมะเขือลูกเล็ก พืชผักของใครไม่เขียวไม่งามนะคะบำรุงได้เลยค่ะ มาดูพริกกระถางนี้นะคะ ที่ยายปานใช้บำรุงเอาไว้ดกมากเลย ลองไปบำรุงดูนะคะทำให้พริกของเราเนี่ยค่ะติดดอกผลดก นะคะ ไม่ว่าจะเป็นมะเขือเหมือนกันเนาะ พืชผักทุกชนิดอะค่ะเร่งการเจริญเติบโต ใบเขียวใบงามแบบนี้เลย ลองทำดูนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทองปานปลูกผักขอขอบคุณ ทุกๆท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ